นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องเชลยรักจอมราชันแต่งโดย Anutta ตอนที่ ยี่สิบแปด แน่ละ ชาลินีแน่ใจว่าเธอคงหูไม่ฝาดหรือเฟื่อนไปแน่ๆ องค์ฮาซัน จอมราชันผู้ยิ่งใหญ่เพิ่งจะบอกรักเธอ หลังจากที่พระองค์ได้สั่งยุบฮาเร็มที่มีหญิงงามอยู่ที่นั่นห้าสิบกว่านาง เพื่อเธอคนนี้เนี่ยนะ ชาลินีเกือบจะยิ้มเยาะเย้ยตัวเองอย่างไม่แน่ใจว่าคนอย่างเธอน่ะหรือ คนที่พระองค์ผู้นี้เพิ่งจะไล่ให้เธอไปเป็นทาสน่ะหรือ จะได้รับคำบอกรักจากพระโอษฐ์ของพระองค์เอง ข้าเจ็บเหลือเกินชาลินี เจ็บตรงนี้ พระองค์วางพระหัตถ์ที่ทรวงข้างซ้าย ข้าขอโทษที่ไม่เคยรู้ใจเจ้า พอเห็นเจ้าเจ็บ ข้าก็รู้สึกเหมือนจะตาย เธอจ้องมองอากัปกิริยานั้นอย่างไม่อยากจะเชื่อ ข้า ข้าอยากจะขอ ขอแค่ได้รู้ ได้ดูแลเจ้ากับลูก ลูกของเรา พระองค์เน้นย้ำคำว่าเราให้เธอฟัง พระเนตรคมเข้มยังคงจับจ้องมองเธออย่างไม่คลาดคลาไปไหน ก่อนที่พระองค์จะค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ๆเธอ ที่ยังยืนทื่ออยู่ข้างหน้าต่าง ลมจากด้านนอกยังพัดเอื่อยๆ ข้างนอกเริ่มจะมืดแล้ว มีกลิ่นหอมจากมวลดอกไม้จากสวนหอมกรุ่นเข้ามาด้านใน พานให้ดวงใจที่เคยแข็งกร้าวโกรธพระองค์ที่อยู่ตรงหน้า ค่อยๆผ่อนคลายลง สิ่งที่ข้ายังไม่ได้ทำนั้นก็คือการรับรองเจ้าให้เป็นเมียของข้าอย่างที่ควรเป็น ขอทีได้ไหม อย่าเรียกตัวเองว่าเชลย เพราะข้าไม่เคยเห็นเจ้าเป็นเชลยของข้าเลยสักครั้ง พระองค์ขยับองค์เข้ามา จนหลังของเธอติดกับผ้าม่านสีเขียวมรกตนั้น ข้าขอกอดเจ้า ข้าขอสัมผัสลูก ข้าขอ คำตรัสขาดช่วงไปเฉยๆ เมื่อสายพระเนตรยังคงสบกับเธออย่างไม่คลาดคลาไปไหน ข้าขอให้เจ้าเข้าพิธีกับข้า ให้ข้าได้รับรองให้เจ้าเป็นราชินีของข้า ให้ลูกของเราได้เป็นราชสกุล สืบสายเลือดต่อไป จะได้หรือไม่ ชาลินีหายใจเฮือกอยู่ในอก นี่มันคือความจริงไม่ใช่ฝันไปใช่หรือไม่ แต่ยังไม่ทันได้ตอบอะไร พระองค์ก็ทรงขยับเข้ามา รวบร่างเธอไว้ราวกับคิดถึงเธอทั้งที่ พระองค์ก็ทรงเข้ามาทอดพระเนตรมองเธออยู่ทุกวันอยู่แล้ว ความอบอุ่นนุ่มลึก กลิ่นกายหอมๆ แบบกษัตริย์ที่เธอไม่ได้กลิ่นมานาน แทรกซึมลึกเข้าไปในโสตประสาท เธอจะปฏิเสธพระองค์ได้อย่างไร ในเมื่อดวงใจของเธอยังมีพระองค์อยู่ในนั้นอย่างเต็มเปี่ยม พระนาสิกกดลึกข้างกระหม่อมก่อนจะไล่ลงมาที่ดวงตาและพวงแก้ม กลิ่นของพระองค์ อ้อมกอดของพระองค์ที่ชาลินีคิดถึง คงพอๆกับพระองค์ในที่สุด คอดัชนีก็เชยคางเธอให้เงยรับพระโอษฐ์ของพระองค์ จุมพิตเนิ่นนานและนุ่มนวลก่อนจะร้อนแรงราวกับไฟปรารถนา นั่นทำให้เธอถึงกับตอบรับพระองค์อย่างเผลอไผล เธอเผลอวางมือบนทรวงข้างซ้าย สัมผัสได้ถึงพระหทัยที่เต้นอยู่กลางทรวง มันแรงกล้าถวิลหาพอๆกัน กระทั่งมีเสียงหัวเราะคิกคักมาจากทางประตู ทำให้ชาลินีสะดุ้งเล็กน้อย เหมือนเธอเพิ่งตื่นจากความฝัน แต่องค์ฮาซันยังไม่ยอมปล่อย กลับกอดเธอแนบอุระกว้าง พระหัตถ์ของพระองค์ลูบไล้ไปตามร่างกาย ที่เริ่มมีน้ำมีนวลของเธอ ข้าคิดถึงเจ้า พระองค์กระซิบข้างหูของเธอแผ่วเบา หม่อมฉันก็คิดถึงพระองค์ เธอสารภาพเสียงแผ่วเบาเหลือเกิน แต่เสียงกระซิบของเธอนั้นก็มิได้เล็ดลอดจากพระกรรณของอาซัน องค์ฮาซันไปได้ ขอบใจเจ้ามาก ที่ยังคิดถึงคนใจร้ายอย่างข้า พระนาสิกกดลงข้างกระหม่อมบาง พระหัตถ์สัมผัสหน้าท้องที่นูนขึ้นมาอย่างรอคอย พระองค์ทรงแย้มสวน เมื่อรู้สึกได้ถึงสัมผัสบางเบาเหมือนต้อนรับพระองค์ ลูกคงหิวแล้ว ลูกคงหิวแล้ว มาเถอะ พระองค์จับจูงมือนุ่มนิ่มมานั่งที่โต๊ะ บริการแทนนางทาสที่ไม่มีให้เห็นเพราะถูกไล่ ทำเอาสาวน้อยและหนุ่มใหญ่ที่แอบมองอยู่ที่ประตูหัวใจเต้นรัวแรง ก่อนที่ฟาฮัดจะลากนางออกมาเสียจากตรงนั้น เจ้านี่เกือบทำเสียเรื่อง ถ้าเจ้าไม่ส่งเสียงพี่สาวของเจ้าคงมีความสุขมากกว่านี้ ต้องโทษเจ้านั่นแหละ ตัวดี ฟาฮัดกำกำปั้นแกล้งทุบลงบนศีรษะของสาวทโมน โอ๊ย ท่านหมอ จะโทษข้าคนเดียวได้อย่างไร ก็ในเมื่อท่าน เป็นคนจูงมือข้ามาแอบดูเอง องค์ฮาซันกับพี่ชาลินีเองนี่ สาวน้อยหน้ามุ่ยปัดมือของฟาฮัดออกจากศีรษะของเธอ แต่ฟาฮัดทำได้ดีกว่านั้น เขาเหวี่ยงเธอติดผนังด้านข้างนั้น ก่อนจะกดร่างของนางติดกับผนัง จงใจก้มลงสบตากลมโตของนาง ที่เขาปรารถนาอยากจะล้ำลึก นางจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของฟาฮัด นึกประหลาดใจอย่างไม่รู้ตัว จู่ๆเขาก็ก้มหน้าลงมา แนบริมฝีปากประชิดลงมาที่ปากของนาง อย่างไม่ต้องกะเกณฑ์ ทำเอาสาวทโมนไร้ประสบการณ์ถึงกับอึ้งกิมกี สัมผัสนุ่มชื้นลากไหลดึงดูดหยอกล้อ ทำเอาสาวน้อยปั่นป่วนชวนอารมณ์ เลือดในกายถึงกับแล่นพล่าน ทำอะไรไม่ถูกไปหมด มือน้อยๆที่ยังไม่รู้จะวางตรงไหน กลับกำเสื้อของฟาฮัดแน่น ก่อนที่ฟาฮัดจะถอยออกมา จับจ้องตาเธอเหมือนจะแกล้ง เขาลองเชิง ก่อนจะเห็นมือน้อยๆนั้นที่กำเสื้อของเขาจนซีด จึงจับมือนางมาประสานมือเขาไว้ แล้วดีดนิ้วดังเปาะต่อหน้าสาวน้อยที่ยังจ้องเขาตาเป๋ง จนเธอกระพริบตาปริบๆ เหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝัน จูบของข้าเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าเด็กทโมน นางเผลอถอนหายใจเฮือก แก้มแดงเปล่งปลั่งอึกอัก ข้าบอกแล้วว่าข้าไม่ใช่เด็ก เสียงหัวเราะ จึงดังขึ้นเหมือนจะเยาะเย้ย แต่เจ้าก็จูบไม่เอาไหน รู้ไหม คนโตๆน่ะเขาจูบเป็นกันนะ ไม่ได้ยืนทื่อเหมือนเจ้าหรอก คราวนี้คนอยากโตไม่ยอมแพ้ รีบเขย่งปลายเท้าขึ้นเพื่อจูบคนตรงหน้าทันที แล้วตะบมจูบเอาจูบเอาอย่างเอาเป็นเอาตาย เพื่อไม่ให้เขาสบประมาทว่าเธอยังเด็กได้อีกต่อไป จะมีหน้าสาวแสบ โถมเข้าหาร่างกายกำยำของฟาฮัด ทำให้หมอหนุ่มรีบโอบรัดเธอไว้ทั้งร่าง เขายิ้มอย่างพอใจ แม่สาวน้อยที่อยากเป็นสาวใหญ่จูบเงอะงะ แต่เขาก็ตกหลุมพราง ถึงขั้นกากันจูบเขาซะเอง ชิวหาตวัดเข้าหากันอย่างหยอกเย้า ท้ายที่สุด คุณหมอผู้รู้มากก็รวบร่างอรชรเข้าห้องนอนของเขา พร้อมจะมอบบทเรียนแห่งรักให้กับสาวน้อยที่เขาหลงรักอย่างเต็มดวงใจ สาวน้อยไม่รู้เลยว่าคุณหมอหนุ่ม แค่หลอกให้เธอหลงกลของเขาเท่านั้นเอง จบแล้วนะคะ เชลยรักจอมราชันเนาะ ตอนที่ ยี่สิบแปด ตอนนั้นเป็นตอนจบแล้วนะคะ ก็น่ารักใสๆดีนะคะ คู่หลังนะ <laughs> คู่แรกเรารู้กันอยู่แล้วเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ อาจจะได้ยินเสียงกุ้งกิ้งอะ ตัวเล็กมันอิ่มแล้วมันเล่นเนาะ energy เยอะ เล่นของมันแหละตัวเดียว ก็ตายังฝากเรื่องเดิมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วย ก็เป็นเรื่องเดียวเนาะที่ตายังขอทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าจะได้แค่หนึ่งเหรียญหรือสองเหรียญอะไรประมาณนี้ ก็ ก็ดีกว่าไม่ได้ ตาก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ เพราะมันว่างทุกวันค่ะ ก็หมายถึงว่าว่างจากเวลางานนะเนาะ ก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ก็จนกว่าจะไม่มีใครมาดู เนาะ ไม่มีใครมารับฟัง นั่นแหละ ถึงจะเลิกทำ อืม ถ้าใครอยากรู้ว่าหนึ่งเหรียญได้กี่บาทก็ลองเอาไป อ่า ต้องหาค่าก่อนค่ะ ว่า วันนี้อัตราค่าแลกเปลี่ยนเท่าไหร่เนาะ อาจจะสามสิบ อาจจะสามห้า สาม ก็สามสิบกว่าบาทนี่แหละค่ะ ก็ สองเหรียญเท่าไหร่ก็ลองคิดดูเองเนาะ ไม่ได้โกหกนะ ก็ได้เท่านี้จริงๆ ถึงได้ฝากด้วยนะคะ เพราะว่าคุณเองก็ จ่ายแค่ค่าเน็ตของคุณเนาะ นิยายก็ฟังฟรีเนาะ ก็ช่วยๆตาบ้างก็แล้วกัน รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ